ตอนนี้เราก็มาถึงปากถ้ำแล้วครับถ้ำพระ เพื่อไปชมภาพสลักสมัยทวารวดีอายุมากกว่าพันปีครับในถ้ำแห่งนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับด้านบนนี้นะที่ถ้ำครับ จะเห็นสลักพระพุทธรูปสมัยทวารวดี นะอายุเป็นพันปีแล้วนะครับแต่ ที่พระเศียรเนี่ยโดนสกัดออกไปนะถูกโจรกรรม ออกไปขาย ตรงนี้ก็จะมีเป็นภาพพระโพธิสัตว์นะฮะ
ขึ้นมาดูไหมครับ
พระพุทธรูปก็มีนะเนี่ยที่เศียรหลุดไปเนี่ยตรงนี้
Masterpiece อ่ะ
เหมือนมีเจดีย์แล้วก็มีธรรมจักรด้วยครับ
ขวาเป็นเหมือนเจดีย์
เออธรรมจักรเนาะ
ธรรมจักร
ตรงนี้มีองค์หนึ่งเหรอครับพี่
นี่ครับ เหมือนถือถือสังหรืออะไรสักอย่าง
ซ้ายสุดมีอะไรอีกไหมครับไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ซ้ายมีครับนี่